มาครับ วันนี้จะพาเที่ยวที่ทำงานของผมนะครับ บริเวณนี้เป็นเขตหวงห้ามของช่างเทคนิค เขาจะไม่ค่อยให้บุคคลอื่นเข้ามานะฮะ อันนี้ก็คือทำ น่าจะซ่อมเกี่ยวกับไฟฟ้านะ เสียบ เสียบอุปกรณ์เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้ด้วยนะ น่าจะทำงานอยู่นะ มีคนทำงานอยู่ มัลติเพล็ก ช่างเรียกว่ามัลติเพล็ก มา มันจะต่อกับไอ้ตัวคอมตัวนู้นน่ะ ตัวโน้นที่วางอยู่นะ แล้วก็ต่อกับเนี่ยช่างทำงานอยู่นะ นี่เจ้าของพื้นที่นะเนี่ย หันไปหันมาเนี่ย เป็นคนบอกเป็นคนที่หวงพื้นที่มาก ถ้าเผลอดุนะเนี่ย เห็นหน้าอย่างเงี้ยดุมาก อาจจะงับหูเราได้นะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเผลอตอนไหนเนี่ย อ่า ต้องคอยระวังนะ เวลาเข้ามาในเขตของเขาเนี่ย เขาหวงห้ามมาก ไม่อยากให้ใครเข้ามาดูเวลาทำงาน ทำไปก็จะพูดบ่นนู่นบ่นนี่ให้ผมฟังตลอด
Nice.
นะ ดูเลย ยังมาตดใส่ปังปุยใส่เฉยเลย เฉยเลยเนี่ย ปังปุยใส่บนด้วยปังปุยด้วย นี่ก็มาอีกคันหนึ่งนะ คันนี้น่าถอดโครงกระจก ถอดฝาครอบกระจก อันนี้เหลือโครงฮะ ข้างในเป็น เป็นโครงก็จะแบ่งเป็นพวกเนื้อกระจก ตัวกระจก แล้วก็สายไฟมอเตอร์ เซ็นเซอร์ข้างรถซ้ายขวา น่าเขาน่าจะเช็คประมาณนี้นะ คันนี้ คงไม่ได้ไป แล้ววันหนึ่งเรามาเจอกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะพาเที่ยวที่ทำงานผมอีกว่า ที่ทำงานก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ แล้วก็เจอกันในวันถัดไป